ครับ
อันนี้คืออะไรนะครับ
ทางรถไฟ
รถ รถไฟรางรถไฟเหรอครับ รถไฟจากไหนไปไหนครับ
เอออังก็ยังไม่มาเลยเออเดี๋ยวนะ
อือฮะจากจากปทุมไปศรีสะเกษได้ไหมครับ ไปบ้านไปบ้านตากับยายได้ไหม
ได้ ได้ครับ
ไปหาน้องนิวได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปหาอะไรนะ หาใครอีกที่นั่นน่ะ มีใครบ้างนะ
หนูหนูจะเรียกชื่อหนูครับ
แต่หนูว่ารถไฟไม่เป็นน่ะ
อืมไม่เป็นไร ก็วาดแบบว่า หนูวาดยังไงวาดสี่เหลี่ยมก็ได้รถไฟอ่ะ เดี๋ยวแม่แก้ววาดให้ดูได้ไหม
ได้ครับว่าว่ารถไฟเป็นไหมครับ
เป็นอย่างนี้รถไฟอย่างนี้ได้ไหมครับเนี่ยรถไฟอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ไฟเป็นเวนี้อ่ะรถไฟ
เหรอวาดตรงนี้เหรอวาดตรงนี้เหรอ
ค่ะ
รถไฟตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
อย่างนี้เหรอ มันก็มีหัวปูนปูนขึ้นมามีควันอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
ได้ไหมครับแต่ก็มีหน้าต่างนะหน้าต่างนะหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างก็ว่าหน้าคน
อ่าแล้วก็วาดหน้าคนมีตา วาดหน้าคนมีตา นั่งอยู่หน้าต่างเนาะ รับลมได้ลูกลมเย็นไหม ลมเย็นนะ โอเค สวยแล้วแม่แก้วาดได้แค่นี้เอง แม่แก้วาดรูปไปเก่งเลย
หนูจะวาดรูปวาดชื่อ
ทำไมวะทำไมว่ารถไฟเก่งด้วยอ่ะ
ว้า จังสีก็วาดเก่งทำไมเธอปากหวานอย่างนี้ล่ะ ชมนี่สุดยอดเลยนะ
ทำไมว่ารถไฟยางยาวอ่ะ
เอายาวๆไหม
เอายาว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 
ยาวๆไหมครับ เอาเท่านี้พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวมากนะ มันจะวิ่งช้า นี่ก็มีหน้าต่าง มีหน้าต่าง
มันหนักใช่ไหม
มันจะหนัก ใช่ มันหนักคนเยอะ มีหน้าต่าง มีคนด้วยนะ มีคนด้วย คนก็มองไปหน้าต่าง แล้วก็โบกมืออย่างนี้โบกมือโบกมือให้รถไฟโบกมือให้คนวิ่งผ่าน โอเคไหม
ทำไมว่ารถไฟอีก
พอแล้ว เหนื่อยแล้วโอ๊ยแม่แก้วจะนอนดูแม่แก้วนอนดูแล้วนะ นอนดูได้ไหม
ได้
โอ๊ยคุยกับเด็กเหนื่อยมากเลย
แขนแขน
นอนหลับนอนหลับก่อนได้ไหมครับ
ยังครับ
อ่ะไม่ให้หลับอีก ทำไมนางสงสารอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูนะ
ครับ
นี่หนูเสร็จแล้ว
อ่าฮะ เสร็จแล้วครับ